โอเค สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับช่วงนี้ที่ Channel เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปอะไรมาประมาณ 2 อาทิตย์ละ เพราะว่าผมติดโควิดนะ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในโรงพยาบาลเนาะแล้วก็รักษาตัวอยู่ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรที่แบบเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปมาด้วยเลย ก็ความจริงกะจะเอามาตัดคลิปอะแหละกะจะเอามาเหมือนกันแต่ลืมเนาะก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีคลิปนะคือไม่ได้ทิ้งช่องไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวพอออกไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทีอีกทีละกันนะครับ ส่วนช่วงนี้ก็คงจะพักการทำคลิปใน YouTube ไปก่อนนะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรักษาตัวด้วยช่วงนี้โควิดระบาดก็ระวังตัวด้วยเนาะพี่เองก็ไม่คิดว่าพี่จะติดแต่ก็มันก็ซวยอะช่วยไม่ได้ ก็รักษาสุขภาพทุกคนนะแล้วก็เจอกันหลังออกจากโรงพยาบาลแล้ว ขอให้แข็งแรงทุกคนโชคดีสวัสดีจ้า